สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane เจ้า วันนี้เราจะทำหมูทอดเจียงฮายเจ้า หมูทอดเจียงฮายกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เป็นเมนูสุดฮิตสำหรับคนในเมืองเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนสาวออฟฟิศต่างก็ยืนรอเข้าแถวยาวเหยียดเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมจะวางไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถกดดูได้เลยค่ะ สำหรับหมูทอดเจียงฮายก็จะมีส่วนผสมของมันหมูแข็งหั่นบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หมูสไลด์ค่ะ จะเป็นหมูเนื้อแดงหรือหมูสะโพกก็ได้นะคะ เราจะใช้เนื้อหมูหั่นสไลด์แบบนี้ 300 กรัมค่ะ ส่วนมันหมูแข็งจะใช้อยู่ที่ 400 กรัมนะคะ จริงๆแล้วความอร่อยจะอยู่ที่มันหมูค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากน้ำตาลทรายค่ะ 1 ช้อนชา ตามด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ พริกไทยป่น 1 ช้อนชา ต่อด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นเราจะใส่น้ำเย็นลงไปค่ะ น้ำเย็นจะช่วยให้ของที่เราทอดด้วยแป้งจะมีความกรอบค่ะ เสร็จแล้วขยำคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้าไปในเนื้อหมูก่อนนะคะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมักหมูค่ะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วใส่แป้งลงไปก็ทอดได้เลยนะคะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่แป้งเลยนะคะ ใช้แป้งข้าวจ้าว 4 ช้อนโต๊ะ แป้งทอดกรอบอีก 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำเย็นที่เหลือครึ่งแก้วค่ะ จากนั้นขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้หมูก็คลุกเคล้ากับแป้งให้ทั่วถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันเลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่หมูไปได้เลยค่ะ ระหว่างที่ลงกระทะทอดเพื่อนๆต้องแยกไม่ให้หมูติดกันนะคะ จากนั้นเราจะใส่ใบเตยไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดจนกว่าเขาจะมีความกรอบเป็นสีเหลืองทองเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าถ้าหมูสุกเขาจะไม่มีฟองค่ะ ฟองจะยุบตัวลงแบบนี้เราก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หมูทอดเจียงฮาย ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ ไว้ทานกับข้าวเหนียวในตอนเช้า อร่อยฟินเลยค่ะ แถมอิ่มท้องด้วย เดี๋ยวเรามาลองชิมเพื่อตรวจเช็คความกรอบดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะ ฟังจากเสียงแล้วน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำดูค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ